สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้นะครับ วันเกิดของ PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับอ่าคุณแก้วนะครับ แฟนของ อ่า PK.Audio นะครับผม วันนี้เขาจะทำอะไรไว้เนาะ เขาบอกว่าเปิดในตู้เย็นนะครับว่า ได้ทำนะครับวันเกิดของขวัญวันเกิดให้ละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่า อ่าเป็นอะไรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน โอ้โหอ่าตู้เย็นนี่มันก็ใสเหลือเกินเนาะ <laughs> อันอันนี้ไม่ใช่อันนี้นะครับเป็นเป็นกระจกตู้เย็นนะว่าใสมากนะเนี่ยดูมันสะท้อนกลับนะครับ โอ้โห ใสใสมากๆ เป็นกระจก โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับผม โอ้โหนะครับ น่ากินมากเลย อันนี้ทำเองกับมือนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่แหละครับคู่ชีวิตนะครับหนึ่ง หนึ่งปีนะครับ มีหนึ่งวันเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจคู่ชีวิตเรานะครับผม อันนี้เขาทำเองกับมือนะครับเพิ่งฝึกใหม่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ นี่เพิ่งไปเรียนทางออนไลน์มาแล้วก็ฝึกทำนะครับ ให้วันเกิด นะครับผม โอ้สวยงามน่ากินมากเลยนะครับไหนยกมาดูก่อน โอ้มีรักนะจุ๊บๆด้วยนะครับ โอ้ น่ากินมากน่ากินจริงๆน่ากินจริงๆนะครับ โอ้ อันนี้นะครับว่าจะไว้กินวันเสาร์เย็นสตรอเบอรี่จะเสียหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ลองกินก่อนนิดหนึ่งได้ไหมเนี่ย ขอบคุณจากใจนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ